สร้างเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นใจมันทำลายด้วยนะคะทำลายความมั่นใจของนักลงทุนชาวต่างชาติแล้วก็หลายๆหลายๆอย่างเนี่ยมีผลกระทบโดยภาพรวมไม่ใช่แค่เฉพาะกระทบในประเทศเราอย่างเดียวยังกระทบต่อในส่วนของภูมิภาคของโลกรวมไปถึงภาพภาพรวมทั่วโลกด้วย
ครับ ใช่ ภาพรวม ยกตัวอย่างให้ผมมีเรื่องนึงยกตัวอย่างอย่างโอเคชาวสวนยางเนี่ยพี่พรต
ค่ะ
ครับ
ประกาศบอกว่าวันที่แปดนี่จะรวมตัวกันแปดตุลาที่จะถึงจะรวมตัวกันเพื่อมาเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยเหลือ ถามว่าปัญหาเกิดจากอะไร ทำไมเขาต้องมาเรียกร้องทำไมต้องรวมตัวปัญหามันมันต้องมีปัญหา
ค่ะ
ถ้าไม่มีปัญหาเขาก็ไม่ออกมาเรียกร้องอะใช่ไหมแต่เราดูปัญหานั้นมันเกิดขึ้นจริงไหมหรือว่าปัญหานั้นมันโอเวอร์ จากสมมติสมัยก่อนเนี่ยยกตัวอย่างกันง่ายๆนะฮะว่าสมัยก่อนยางโลนึงแปดสิบบาทเก้าสิบบาทก็ยังออกมาชุมนุมกันนั่นคือ
ค่ะ
เหตุผลน้อย ถือว่าเป็นการชุมนุมกันแบบไม่ค่อยไร้เหตุผลนะเราต้องดูละนั่นคือมันมีการเมืองสอดแทรกแต่ณวันนี้ยางเนี่ยมันเหลือสี่สิบบาท
ครับ
เหลือสี่สิบบาท พี่น้องสวนยางเขาเดือดร้อนน่ะ
ค่ะ
เขาเดือดร้อนเขาก็ต้องหวังพึ่งใครอ่ะ หรือจะมาพึ่งคุณเหมือนฝัน
ต้อง ต้องพึ่งรัฐบาลสิคะดิฉันช่วยไม่ได้
ต้องพึ่ง
<laughs> ค่ะ
พึ่งรัฐบาล
ค่ะ
ว่ารัฐบาลเนี่ยจะช่วยเหลือเขาได้อย่างไรบ้างมันเป็นต้องบอกง่ายๆมันเป็นที่พึ่งสุดท้าย ที่เขาเห็นเวลาเขาลำบากเนี่ยทุกคนเวลาลำบากจะมองที่พึ่งและที่พึ่งเป็นที่สุดท้ายนั่นคือใคร
ค่ะ
ครับ
อย่างคุณพระรสเนี่ยเวลาสบายก็โอเคนะไม่นึกถึงอะ
ครับ
<laughs> ก็โอเคก็ว่ากันไปใช้ชีวิตประจำวันแต่วันใดเนี่ย คุณพระรสลำบากและลำบากมากๆก็ต้องต้องคิดทันทีว่าจะพึ่งใคร
ครับ ใช่
ที่จะช่วยเราได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าใช่
อ่าถูกไหม
ถูกต้อง
ก็มันก็เป็นเรื่องที่ที่ที่เขาหวังที่จะพึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยเขาแก้ปัญหาถ้าไม่ช่วยเขาแก้ปัญหาการก่อตัวก็จะเกิดขึ้น
ใช่
นี่มันมันก็จะไปอย่างนั้นอ่าเราไม่ได้แก้ปัญหาให้เขาเนี่ย หรือว่าแก้ปัญหามันไม่ขาดอ่ะแก้ปัญหาแล้วมันยังวนอยู่วนอยู่อย่างนั้นเนี่ยไม่รู้กี่สิบปีกี่สมัยมาแล้วก็ยังวนอยู่อย่างนั้นน่ะ พอแก้ปัญหาให้เขาไม่ได้หรือว่าเขาออกมาเรียกร้องแล้วไม่แก้ปัญหาเขามันก็เกิดการรวมตัวถูกไหม
ครับ
มันจะมากขึ้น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 
ใช่
จนเป็นม็อบใหญ่ นี่นี่นี่คือปัญหาที่มันจะตามมาอะไรที่กับที่เราช่วยเขาได้เนี่ยสมมุติเนี่ยครึ่งครึ่งได้ไหมเออมันเทาความเดือดร้อน
ครับ
เอออะไรเงี้ยแต่แก้ปัญหาให้ตรงจุดมันก็จบฮะเขาก็โอเคเขาก็สิ่งที่เขาได้เขาก็โอเคเขาก็มีจุดจุดหนึ่งที่ว่าคนเรารู้จักพอ
ครับ
พอในจุดไหนเท่านั้นเองแต่ถ้าบอกว่าไม่พอนี่โอมันก็ไม่ใช่ละ
ค่ะ
ผมผมอยากจะเสริมคุณสว่าง
มัน
ค่ะ
ครับ
พูดอย่างนี้ก็ ก็คือส่วนตัวนะนี่เราไม่ได้เตรียมกัน
ครับ
ในอดีตเนี่ยผมรู้สึกช้ำใจ
อืม
ในรัฐบาลอดีตไม่บอกว่าคือเขาให้ราคาขึ้นมาแล้วช่วยทุกอย่างแต่ไม่พอ แปดสิบบาทขึ้นมาเก้าสิบบาทไม่พอจะเอาร้อยหนึ่ง ผมถือว่านั่นไม่ใช่เหตุผลนะจนนำไปสู่เรื่องราวใหญ่โตซึ่งเราก็ไม่ว่ากันนี่ก็ ต่อจากคุณสว่าง
ครับ
ผมอยากจะย้อนสั้นๆนะเรื่องของ ที่คุณสว่างพูดไว้เรื่องฮ่องกงเลยนะน่าสนใจมาก
ค่ะ
ฮ่องกงเป็นอะไรฮะเป็นศูนย์กลางการเงินของโลกนะครับคุณสว่าง
ครับ
อังกฤษลงทุนไว้ ทั่วโลกถือว่าฮ่องกงเนี่ยเป็นไข่มุกของเอเชียเลย
อืม
ที่นั่นเป็นฐานการเงินใหญ่ของทั่วโลกแม้จีนเขาก็รู้นะเรื่องนี้นะ วันเนี้ยคนนำม็อบคนนำการประท้วงเนี่ยเป็นนักศึกษานะครับเป็นนักศึกษาไม่มีเวทีทุกคนรู้กันว่าเอ้าถึงเวลา ออกมารวมตัวกันเสร็จแล้วเวลาไปทำงานที่คุณสมบัติว่า เหมือนกับเกาหลีใต้เมื่อก่อนใช่ไหม นักศึกษาประท้วงทำไมฮะพอ ทุกคนไปทำงานกลางวัน หลังจากเลิกงานเสร็จ เป็นนั้นรู้กันว่าสองชั่วโมงก่อนกลับบ้านมารวมตัวกันเป็นข่าวทั่วโลกแล้วเสร็จแล้วก็กลับบ้านนอนไปทำงานตอนเย็นมารวมอีกเกิดการปฏิรูปยิ่งใหญ่ในประเทศเกาหลีใต้เดี๋ยวนี้เขาโอ้โหอลังการ ผมคิดว่านี่เป็นความเห็นส่วนตัวไม่ใช่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์หรือผู้อย่างรู้นะ ผมคิดว่าประเทศจีนเนี่ย เขาทำโซนเศรษฐกิจ ไปไกลมากเลย มันจะต้องมีอะไรที่ที่น่าคิดมากว่าฮ่องกงเนี่ยจะมีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์มากขึ้นในขณะที่มาเก๊าก็จะมีเขตเศรษฐกิจเขตเศรษฐกิจพิเศษก็จะมีหรืออย่างขึ้นไปทางทิเบตเขาจะทำไปดิ เงินจะดูดไปที่นั่นหมดในอนาคตข้างหน้าจากเปิดโอกาสให้เด็กๆมานำการต่อสู้เดี๋ยวผมว่า ทั่วโลกจะ อิจฉาเขาแล้วกันเราไม่อิจฉาเฉพาะใต้ไอเกาหลีใต้ที่เพิ่งจะแข่งฟุตบอลนะ
ค่ะ
แต่ว่าฮ่องกงเนี่ยกำลังจะทำอะไรที่น่าสนใจมากกับประเทศจีนนะก็ว่าพวกคุณอยากปกครองได้เลยไม่มีปัญหา
อืม
เห็นไหมประชาธิปไตยเต็มที่ที่นี่นะแต่ในขณะนั้นแผ่นดินใหญ่เขาก็คนมันเยอะต้องว่าโดยระเบียบน่าสนใจมากการปฏิรูปบ้านเราน่าจะมองเขาด้วยว่าเอามาเป็นบทเรียนได้หรือเปล่าเนี่ยอยากจะเสริมไหมครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยคือประเทศฮ่องกงก็ อังกฤษเขาคืนให้จีน
ใช่ครับ
ทีนี้จีนเขาปกครองก็คือหนึ่งประเทศสองระบบ
ค่ะ
ก็ต้องให้ปล่อยให้ระบบของฮ่องกงมันเดินไปเพราะจะเอาระบบของจีนมาใช้กับฮ่องกงพังแน่
ใช่
ไม่ได้
ใช่
เพราะ
ค่ะ
ครับเออ
ฉะนั้นคือผู้บริหารเขาก็ฉลาดนะเขาก็ปล่อยให้หนึ่งประเทศสองระบบก็บริหารกันไปก็ต้องบอกกันว่า
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีรากเหง้าของปัญหาของมัน ไม่งั้นมันก็ไม่นำพาไปสู่การชุมนุมใหญ่โตเป็นหมื่นเป็นแสนคนนะ
ใช่ครับนี่สำคัญ
นะฮะคือคือต้องต้องต้องให้ความสำคัญตรงนี้ด้วยครับเพราะผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเศรษฐกิจในบ้านเราณวันนี้เนี่ยต้องเรียนกันอย่างนี้ครับว่ามันเริ่ม เริ่มที่จะเรียกว่าต้อง set zero แล้วก็เริ่มที่จะ เดินหน้าใหม่
ค่ะ
นะฮะเรื่องการปฏิรูปอะโอเคเห็นด้วยฮะถูกหลักการปฏิรูปเพราะว่ามันต้องเซตอะไรหลายสิ่งหลายอย่างจากที่ผ่านมาไม่เคย set zero กันเลย พอมันไม่ดีเราต้องกลับมาที่จุดเดิมจุดเดิมเพื่อกดสตาร์ทและเดินหน้าต่อมันจะต้องดีกว่าเดิมแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยคือการปฏิรูปต่างๆมันมันต้องปฏิรูปเป็นภาพ ที่ชัดเจนประชาชนเห็นได้จับต้องได้โอเคมันอย่างนี้มันอย่างนี้มันอย่างนี้มันอย่างนั้นเนี่ยคือทำให้ประเทศไทยเนี่ยตอนนี้โอเคละในภาพของต่างประเทศมองประเทศไทยณวันนี้เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าทั่วโลกเขามองอยู่ว่าประเทศไทยณวันนี้เนี่ย มันไม่เกิดการชุมนุมกันแล้วนะมันไม่เกิดความ เสี่ยงต่ออันตรายอะไรเงี้ยในในส่วนหนึ่งนี่นี่คือระดับหนึ่งนะ
ครับ
ถ้าประเทศไหนเนี่ยถ้ามีการชุมนุมมีการนั่นกันเนี่ยทั้งสองฝ่ายชุมนุมเราก็ไม่กล้าไปประเทศเขาเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
แต่ณวันนี้ตรงนี้ภาพตรงนี้หายไปละ ก็มีแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยต้องพัฒนา ปรับปรุงอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างไอ้ที่มันหมักหมมมานานเนี่ย
ครับ
ไอ้สิ่งเก่าๆเนี่ยที่มันเรื้อรังกันมานานมันจะจนจะกลายเป็นประเพณีกันไปแล้วเนี่ย
อืม
ก็ต้องมาคิดใหม่ทำใหม่นะ
ครับ
คิดใหม่ทำใหม่แล้วก็ต้องคิดเร็วทำเร็วด้วยไม่คิดใหม่ทำใหม่แต่ไม่ทำสักที
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมคิดใหม่ทำใหม่แล้วต้องทำ
ลงมือทำเลยใช่ไหม
ทำเลย
ลงมือทำใช่ไหมฮะ
มันมันถึงจะเป็นรูปธรรมออกมาให้ประชาชนได้เห็นนะเห็นข่าวว่าผมดูในโซเชียลมีเดียเห็นบอกว่า
ค่ะ
นายกเราจะตั้งพรรคอะไรอันนี้เป็นข่าวในโซเชียลนะฮะในโซเชียลที่นี่ผมบอกว่าถ้าความเห็นของผมเนี่ยผมบอกผมเห็นด้วยนะ
ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยหลังจากเกษียณอายุแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ท่านเกษียณอายุราชการเนี่ยอายุครบหกสิบ แต่ก็ตอนนี้ก็ต้องถือว่าท่านอยู่ในการเมืองเต็มตัวเป็นนักบริหารในการเมืองเต็มตัวแต่อนาคตข้างหน้าถ้าท่านตั้งพรรคเนี่ยผมผมเห็นด้วยเพราะว่าเราก็จะได้
อืม
จะได้มีการแข่งขันกันในระบอบประชาธิปไตยนะ
ประชาชนมีตัวเลือกมากขึ้น
เออประชาชนสมมติสมมติว่า
จะได้ตัดสินใจเลือกคนที่ดีที่สุดได้เต็มที่
ผมผมสมมติว่าสมมติว่าสมมติว่านายกทำได้ดีเนี่ยสมมตินะ
ค่ะค่ะ
ในการบริหารปฏิรูปทุกอย่างได้ดีหมดเนี่ย ผมเชื่อว่าถ้าการเลือกตั้งครั้งหน้าประชาชนก็เลือก ผมผมมีความเชื่ออย่างนั้นนะ
อืม ค่ะ
ก็ในเมื่อสมมุตินะสมมติเป็นเรื่องสมมุติแต่ยังไม่เกิดหรืออะไรก็ว่าแบบสมมตินายกทำดีบริหารประเทศดีปฏิรูปได้ดีประชาชนยอมรับ
ครับ
คุณไม่ต้องเลยนะประชาชนเขาเลือกเองนะเขาต้องการอ่ะ คุณไปเลือกให้ประชาชนเป็นประชาชนเขาต้องการ ก็ต้องยอมรับกันตรงนี้
ครับ
ใช่ไหมผมผมเห็นด้วยนะไม่ใช่ไม่เห็นด้วยทนายกมามามาตั้งพรรคการเมืองเองอะไรเองเนี่ย
ครับ
ผมโอเคเลยนะในในความคิดของผมนะในความคิดของผมนะและในความเห็นของผมอะ
ผมจะเสริมหน่อยได้ไหม
เชิญเลยค่ะ
อยากจะเสริมคุณสมหวังตัวเนี้ยคือ ผมเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
เออ
คือบรรยากาศประชาธิปไตยมันจะได้ได้เต็มที่คือเรามีทุกสาขาอาชีพไงเรามีนักธุรกิจ เรามีข้าราชการประจำเก่า
ครับ
เรามีคนที่เป็นอดีตผู้นำกองทัพมาตั้งพรรคการเมืองแล้วท่านก็จะการันตีลูกน้องได้ด้วย
อืม
บรรยากาศเนี่ยจะทำให้คนเลือกได้เต็มที่ผมคิดว่าวันนี้คนไทยนะ
อืม ค่ะ
ไม่ได้เลือกเพราะมีบุญคุณแล้วนะ
เออ
เขาเลือกว่า สมองมีเปล่าเนี่ยมีกลืนไหมเนี่ยใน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 กระโหลกเนี่ยมีสมองไหมเนี่ย วันนี้เขาคิดกันแล้ว เงินแล้วอ้าวมาเอาครับ
ไม่
แต่ว่าถึงเวลาจะเลือกหรือเปล่าเมื่อก่อนนี้สมัยปู่ย่าตายายบอกเลือกเขาเถอะลูกเดี๋ยวเป็นบาปเดี๋ยวนี้เหรอสิทธิเสรีภาพของเรามันควรจะมีค่าขนาดไหนเนี่ยวันนี้คุณจะหงายท้องเลยถ้าใช้เงินนะถ้าสมองไม่ดีจริงถ้าไม่เจ๋งจริงถ้าฝีมือทีมงานไม่พร้อมจริงเนี่ยผมผมคิดว่าเชิญเลยครับจะได้หายสงสัยไง
ครับ
เห็นด้วยครับมาเลยตั้งพรรคการเมืองเลยนะ
ผมผมผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าคือ ในระบอบประชาธิปไตยในระบอบการเลือกตั้งเนี่ยเป็นเรื่องที่สวยงามนะ ไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจและไม่ใช่เรื่องขยะแขยงนะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่สวยงามแต่ก่อนจะเข้าสู่การเลือกตั้งทุกอย่างทุกอย่างมันต้องถูกเซตให้หมดแล้ว
ใช่
อืม
ก็มาเข้าสู่การเลือกตั้ง ทุกคนลงมาสู่สนามเลือกตั้งโอเคถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ
มันโลกเขาเรียกว่ามองโลกสวย และประเทศไทยก็จะได้อยู่ผมผมมองอย่างนั้นครับก็ต้องก็ต้องเรียนกันตรงๆนะที่เข้ามาทำงานกันทุกคนก็มีมีจิตอาสา ทั้งนั้นที่เข้ามาทำงานเข้ามาทำโน่นทำนี่กันเพื่อประชาชนเนี่ยต้องเป็นจิตอาสาจริงๆนะ ถึงจะเข้ามาทำงานได้เนี่ยถ้าไม่มีจิตอาสามาก่อนเนี่ย แล้วก็อุดมการณ์เนี่ยมันทำไม่ได้หรอกฮะเพราะว่าแต่ละคนก็ก็ก็ต้องมีความรู้สึก ที่ที่ความรับผิดชอบของตัวเองนะครับ ก็ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าการบริหารจัดการนี่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่ายมันเป็นเรื่องที่ยากเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเพราะฉะนั้นคิดอะไรทำอะไรบางทีคิดได้แล้วแต่มันทำไม่ได้
ครับ
คิดได้แต่ในการปฏิบัติมันไม่ได้
ครับ
มันก็มันก็ไม่เกิดผลแต่ถ้าคิดได้ทำได้อันนั้นคือเกิดผลนะครับ
ค่ะ
และยิ่งทำอะไรก็ได้ประชาชนได้ประโยชน์หรือประชาชนให้ประชาชนมีความรู้สึกที่ดี ได้ได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราทำเนี่ย
ครับ
มันก็จะนำพาไปสู่ความเชื่อมั่นความเชื่อถือของประชาชน นะครับ
ค่ะดีเลยค่ะต่อไปนี้ก็จะได้มีพรรคการเมืองที่ดีมีคุณภาพมาเป็นตัวเลือกให้กับประชาชนอีกหนึ่งพรรค
เห็นด้วยฮะ
ถ้าข่าวเป็นจริงนะ
เห็นด้วยฮะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จประการใดแต่ว่าเราพูดตามเนื้อข่าวที่ออกมาเป็นข่าวลือ
ครับ อ่าผมดูตามโซเชียลมีเดียนะฮะว่าอย่างนั้น
นะคะเขาว่ากันว่าอย่างนั้นนะคะก็ดีเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยทางพลทางคุณสนธิบุญยรัตน์กรินก็ออกมาตั้งพรรคการเมืองเหมือนกัน
อ๋อ อ่าใช่
ครั้งนี้ก็ดีค่ะผู้ที่เป็นผู้นำประเทศนะคะก็ออกมาตั้งพรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตย
ครับ ครับ
ก็ดีค่ะถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องเอาใจช่วยแล้วก็ลุ้นกันนะคะว่าจะมีพรรคการเมืองที่มีหัวหน้าพรรคชื่อพลเอกเอ่อต้องต้องต้องเรียกท่านประยุทธ์ละไม่เป็นไม่เป็นพลเอกละท่านนายก
ครับท่านนายกฮะท่านนายกฮะครับ
ว่าจะมีหัวหน้าพรรคที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาหรือเปล่าต้องรอดูกันต่อไป
ครับ
นะคะเอาละค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเศรษฐกิจการเมืองแล้วค่ะต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะทุกวันพฤหัสบดีนะคะและวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาทางช่องพีททีวีแห่งนี้วันนี้แขกร่วมรายการค่ะคุณสมหวังอัศราศรีคุณพรสเฉลิมแสนและดิฉันเหมือนขวัญครูภาษาขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ